พลาสติกแบ็กสองพันสิบห้า นะครับ วันนี้ได้รับกล่องตัวอย่างลูกค้านะครับ ตัวนี้เราจะเลือกใช้เป็นฟิล์ม pof นะครับ ตัวนี้จะเป็น food grade นะครับ สวมเข้าไปแบบนี้นะครับ pof ต้องใช้เครื่องรีดซีล รีดซีลปิดด้านก้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราจะสังเกตดูมันจะเหลือตรงนี้เยอะนะครับ ให้เราเก็บ มุมทั้งสี่ด้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ มุมทั้งหมดที่เราเก็บทั้งสี่ด้านนะครับ จะเป็นแนวตัดแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราใช้เป็นเป่าลมร้อนสแตนเล่นะครับ เป่าเก็บ ด้านข้างก่อนนะครับ เก็บด้านบนนะครับ ตรงไหนที่ตึงแล้วอย่าไปจ่อมันนะครับ เก็บด้านท้ายนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านก้นนะครับ อันนี้คือรอยที่เราเก็บเมื่อกี้นี้นะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ